สวัสดีครับยินด,ดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปวิดีโอบรรยายแผนธุรกิจของบริษัทแม็กอินเตอร์เน็ตเวิร์กจำกัดนะครับธุรกิจง่ายๆที่ใครก็ทำได้นะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูว่าแผนการจ่ายค่าคอมมิชชั่นของบริษัทแม็กอินเ n อร์เน็ตเวิร์จำกัดนั้นเป็นอย่างไรผมอยากให้ทุกท่านได้มารู้จกักรายละเอียดของสินค้าของบริษัทแม็กอินเตอร์เน็ตเวิร์กจำกัดก่อนนะครับสินค้าของบริษัทแม็กอินเ n อร์เน็ตเวิร์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมดตอนนี้ 4ชนิดด้วยกันนะครับก็จะมีแมกกลูตาคอลลาเจนเอสนะครับเป็นคอลลาเจนนะครับผสมสเต็มเซลล์มี SOP 350นะครับซึ่งเป็นสารสกัดจากรกปลาแซลมอนนะครับมีคาเต้ครับมี i m s i ซนะครับเป็นเอนไซม์เพื่อรักษาสุขภาพสินค้าทุกชิ้นนะครับราคาเดียวกันหมดเลย1,750บาทนะครับซึ่งบุคคลทั่วไปที่ไม่ใช่สมาชิกเนี่ยจะต้องซื้อในราคา 2, 5 0 0บาท และสินค้าทุกชิ้นนะครับหชิ้นจะมีคะแนนเท่ากันชิ้นเดียวกันคือ335 PV นะครับรู้จักสินค้าแล้วรู้แล้วว่าสินค้าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่มี PV เท่าไหร่ทีนี้เราเริ่มไปดูที่แผนการจ่ายของบริษัท Mac กอินเทอร์เน็ตเวิร์จำกัดดีกว่านะครับว่าเขามีวิธีการจ่ายค่าคอมมิชชั่นอย่างไรนะครับเริ่มต้นเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนครับถ้าสมาชิกน,นะครับเมื่อสมัครเข้ามาแล้ว นะครับค่าสมัคร100บาทและเมื่อซื้อสินค้านะครับ335 PV นะครับถ้าสมาชิกจะได้สิทธิ์ในการเป็นเมมเบอร์นะครับซึ่งจะได้สิทธิ์ในการจับคู่เนี่ยสคู่ต่อวันหรือเรียกง่ายๆว่าใน1เดือนเนี่ยท่านจะมีสิทธิ์ในการรับรายได้สูงสุด6 0 0 0 0บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับแต่ท่านสมาชิกสะสมคะแนนส่วนตัวครบ1,000พ PV เมื่อไหร่นะครับถ้าสมาชิกก็จะ จับได้สูงสุด10คู่ต่อวันหรือ10,000บาทต่อวันนั่นเองนะครับแน่นอนครับใน1เดือนนะครับท่านก็จะได้รายได้สูงสุด300,000บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับขยับขึ้นไปอีกครับหากสะสมนะครับได้ครบ3,000 PV นะครับขึ้นไปในตำแหน่งโกเนี่ยก็จะได้รับนะครับ15คู่ต่อวันนะครับหากไม่พอนะครับสะสมได้ครบ7,000 PV ก็จะเพิ่มเป็น20คู่และสูงสุด30คู่ต่อวันเมื่อท่านสะสมได้ครบ15,000 PV เรียกได้ว่าจะได้รับรายได้สูงสุดเดือนหนึงถึง9 0 0นบาทต่อเดือนต่อรหัสนั่นเองเอาละฮะทีนี้เราไปดูในส่วนของแผนการจ่ายกันบ้างน,นะครับผมจะอธิบายรายละเอียดนะครับเพื่อให้เป็นตัวอย่างนะครับวิธีการคิดค่าคอมมิชชั่นนะครับดังนี้สมมุติทันทีที่ท่สมาชิกสมัครเข้ามานะครับ ค่าสมัคร100บาทและเมื่อซื้อสินค้านะครับ335 pv ตำแหน่งแรกที่าจะได้รับก็คือตำแหน่งเอเจนต์หรือตำแหน่งเมมเบอร์นั่นเองนะครับรับรายได้2คู่ต่อวันนะครับเมื่อสมัครมาปุ๊บนะครับและท่านสมาชิกได้มีการแนะนำต่อนะครับแผนนี้เรากาเป็นแผนไบเนอรี่นะครับแนะนำข้างซ้ายนะครับสีเขียวที่เห็น1000 pv นะครับแนะนำข้างขวาสีฟ้าที่เห็นนะครับอีก1000 pv แน่นอนครับคะแนนจะมาอยู่ทางด้าน ซ้ายของท่าน1000 PV ขวาของท่านอีก1,000 PV ในรอบวันนี้นะครับท่านจะได้รับรายได้1,000นบาทนั่นเองนะครับตามตำแหน่งของท่านคือท่านจับได้2คู่ต่อวันนะครับแต่คะแนนที่โชว์ตามตัวอย่างนี้ก็จะเห็นว่านะครับคะแนนไม่ถึง2คู่ก็รับ1คู่นะครับ 1, นับาทนั่นเองนะครับคอนเซปต์ง่ายๆครับซ้าย1,000ขวา1,000นะครับบริษัทจ่ายค่าคอมมิชชั่น1000บาทนะครับทีนี้ในโจทย์เดียวกัน สมมติถ้าเกิดมีการแนะนําต่อลงไปอีกนะครับคนที่เราแนะนํามาได้มีการแนะนําต่อลงไปแบบนี้นะครับจะสังเกตว่ามีคะแนนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับทางด้านซ้ายของท่าน3,000 PV ทางด้านขวาของท่านอีก2,000 PV และแน่นอนครับตอนนี้ท่านอยู่ในตำแหน่งเอเจนต์ท่านก็จะได้รายได้2คู่ต่อวันคู่ละ1,000บาทใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นในรอบนี้ท่านจะได้รับค่าคอมมิชชั่น2,000บาท คำถามคือเหลือ1,000 PV ไปไหนในส่วนของแผนการตลาดนะครับมีอยู่ว่าหากรับไรายได้ครบคู่ในรอบนั้นนะครับคะแนนที่เหลือก็จะถูกล้างออกนะครับทีนี้ถ้าเกิดท่านสมาชิกนะครับสะสมครบ3กล่องหรือ1,000 PV นะครับแน่นอนว่าตำแหน่งก็จะเปลี่ยนจากเอเจนต์หรือเมมเบอร์ขึ้นไปเป็นซินเวอร์นะครับซึ่งก็จะสามารถรับรายได้สูงสุด10คู่ ต่อวันนั่นเองนะครับทีนี้เรามาดูโจทย์นี้กันบ้างนะครับซ้ายเริ่มมีองค์กรแล้วจะสังเกตได้ว่าพอมีองค์กรปุ๊บแน่นอนเมื่อในองค์กรมีการซื้อสินค้านะครับคะแนนก็จะถูกรวมร,วม,ร,ว,มรวมมาทุกเม็ดนะครับในโจทย์นี้เนี่ยจะเห็นว่าทางด้านซ้ายสีเขียวก็จะมีคะแนนขึ้นมาละ70,00 PV นะครับในด้านขวาก็มีคะแนนเช่นเดียวกันนะครับมีคะแนนขึ้นมาถึง10,000 PV นะครับ และในรอบวันนี้ถ้าคะแนนขึ้นมาเป็นแบบนี้ตำแหน่งซิลเวอร์รับรายได้10คู่ต่อวันรอบนี้ท่านจะได้7,000บาทครับคำถามคือแล้วคะแนนที่เหลือทำยังไงแน่นอนครับหากท่าสมาชิกรับรายได้ไม่ครบคู่ในรอบนั้นนะครับคะแนนที่เหลือจะถูกเก็บไว้นะครับอ่ะทีนี้เราไปดูที่โจทย์ต่อไปสมมุติวันนี้เราอยู่ในตำแหน่งที่เรียกได้ว่าสูงสุดเลย นะครับรับรายได้30คู่ต่อวันนะครับหรือส0,000บาทต่อวันสูงสุด9000 0 0บาทต่อเดือนนะครับทางด้านซ้ายมือคะแนนมาแล้วสะสมกันขึ้นมาส0,000 PV นะครับทางด้านขวาเช่นเดียวกันครับคะแนนสะสมขึ้นมาซ้ายมีส0,000 PV ขวามีส0,000 PV พพอดีเลยนะครับจับคู่กันนะครับเพราะฉะนั้นรอบนี้ท่านจะได้รับรายได้ ถึง30,000บาทลองคิดกันเล่นนะครับว่าถ้าท่านรับไรายได้วันละ3า0 0 0ืบาทแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเดือนนั้นนะครับรหัสนี้จะได้รับสูงสุดถึง900,000บาทต่อเดือนเลยนะครับย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งสำหรับท่านสมาชิกนะครับอยากรับสูงสุดกี่คู่นะครับท่านสมาชิกสามารถที่จะซื้อสะสม pv ส่วนตัวได้เลยนะครับสูงสุด30คู่ต่อวันและถ้าเกิดว่า สมมติรหัสนั้นรับเต็มแม็กซิมัมและ30คู่ได้แน่ๆ9 0 0 0แสบาทต่อเดือนนะครับอยากจะได้รับรายได้เพิ่มก็ไม่ยากครับเราก็เปิดรหัสใหม่เพื่อเราสามารถที่จะรับรายได้ได้เพิ่มขึ้นนั่นเองในส่วนของท่สมาชิกนะครับแน่นอนครับทางบริษัทนะครับเมื่ออยู่ในตำแหน่งสูงๆบริษัทก็จะมีกองทุนรถยนต์ให้นะครับตามเงื่อนไขที่ท่านเห็นในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับบริษัทยังมีในส่วนของโปรโมชั่นท่องเที่ยวด้วยทีนี้เรามาดูในส่วนของตำแหน่งกิจตยศยบ้างนะครับซึ่งตรงนี้นะครับท่านสมาชิกสามารถศึกษาได้จากรูปภาพในวิดีโอคลิปได้เลยนะครับก็จะเห็นได้ว่าเมื่อขึ้นตำแหน่งเมเนเย่นต์รอยัลเมเนเยน i ไวท์ e s ร d e n t แล้วก็ p r ร s i d e น t นะครับก็จะสามารถที่จะรับในส่วนของออเซลบริษัทได้นะครับเรียกว่าเป็นโบนัส ที่ให้สำหรับนักธุรกิจระดับสูงนะครับและนี่ก็คือทั้งหมดของแผนรายได้หรือแผนธุรกิจของบริษัทแม็กอินเตอร์เน็ตเวิร์กจำกัดเห็นไหมครับว่าแผนค่อนข้างง่ายมากๆนะครับแล้วก็เรียดว่าง่ายต่อการที่ถ้าสมาชิกจะไปแนะนำต่อด้วยเพราะฉะนั้นใครนะครับที่ยังลังเลอยู่หรือใครที่อยากจะมีรายได้นะครับที่เรียกว่าเป็นพา s ซีฟอินคอมของท่าน นะครับสามารถมาร่วมธุรกิจกับ Mac กอินเทอร์เน็ตเวิร์จำกัดได้นะครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสวัสดีครับ